สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นุกมีรถสวยๆมารีวิวกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่เข้ามาอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นำเสนอเป็นรถคันนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ รุ่นนี้ สองจุดสี่ ตัว E Plus นะคะ สี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ตัว Prerunner สีขาวเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้เกียร์ออโต้มาในราคาเพียงแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เป็นตัว E Plus นะคะ ออปชั่น ครบแน่นอนนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะเกียร์ออโต้เน้นรถปีใหม่ๆนะคะ รับรองคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่อยากแนะนำนะคะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับราคานี้นะคะ ลูกค้าประวัติดีนะคะ เครดิตดีนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กันได้เลยสำหรับใครที่ชอบนะคะ โฉมนี้นะคะ โฉมหน้าหล่อนะคะ ก็ รีบมาดูได้เลยนะคะสำหรับตัว E Plus วันนี้มีมาแค่คันเดียวเป็นสีขาวด้วยนะคะ รุ่นขายดีแล้วก็สีนี้นะคะสำหรับสีขาวขายดีแน่นอนนะคะ แล้วก็มาไวไปไว เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ว่าออปชั่นรายละเอียดตัวรถเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้าตัวรถเลย รายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะ ไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาพร้อม กระจังหน้าเป็นสีดำเงาตัดด้วยขอบโครเมียมก็จะเป็นโฉมหน้าหล่อนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วย สีเดิมจากโรงงานนะคะ สีเดิมจากโรงงานแน่นอน มาพร้อมล้อแม็กอลลอยนะคะ คันนี้แม็กอลลอยขอบ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ยางจะได้เป็นยางปี สองพันสิบแปด นะคะ สเปคเดียวกับตัวรถ กระจกข้างปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียม โลโก้รถมาครบหมดนะคะ ติดฟิล์มมาพร้อมแล้วรอบคัน รถที่จอดอยู่โซนนี้นะคะ ที่นุกรีวิวอยู่จะเป็นรถที่รอปรับสภาพนะคะ คันนี้รอปรับสภาพเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ไมล์วิ่ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลสำหรับคันนี้นะคะ ภายในจะได้เป็นโทนสีดำ โทนสีดำนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะเดิมแท้จากโรงงานเลย เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรศัพท์เข้าออกได้หมดนะคะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ แล้วก็มาพร้อมเกียร์ออโต้ แอร์ปรับอนาล็อกนะคะ แล้วก็คันนี้จะมีหน้าจอทัชสกรีนจอเดิมแท้จากโรงงานมาให้พร้อมเลย ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี ได้หมดนะคะ คอนโซลรถไม่ช้ำเลย ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำนะคะ เราเน้นรถสภาพสวยเดิม มาอยู่แล้วนะคะ ตามหัวน็อตซอกประตูน็อตเดิมไม่มีขยับเลย นี่ก็ รอปรับสภาพนะคะสำหรับคันนี้ มีระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้านะคะ รอย เม็ดอาร์ตนะคะ ที่ขอบประตูมาครบชัดเจน ภายในกว้างนั่งสบายแน่นอนนะคะ ภายในจะได้เป็นเบาะผ้าอย่างนี้เลย เบาะเดิมจากโรงงานเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดสำหรับเบาะนะคะ เดี๋ยว อ๋อพี่ๆช่างนะคะ พี่ๆฝ่ายช่างนะคะ ก็จะมีการเอาเบาะเนี่ย ไปเก็บรายละเอียดไปฟอกให้ใหม่นะคะ วันที่ลูกค้าได้รถคันนี้ไปใช้นะคะ ก็ จะทำเอ่อทำสปารถคันนี้ให้เหมือนรถใหม่เลยนะคะ ทั้งคัน นี่แต่ว่าอย่างที่เห็นอย่าง ที่เห็นสภาพรถที่เข้ามาตอนนี้นะคะ ถือว่ารถโอเคเลยนะคะ รถโอเคเลย สภาพรถสวยเดิมนะคะ โลโก้รถต่างๆมาครบหมดนะคะ เป็นตัว e พัท มีกล้องถอยด้วย สติ๊กเกอร์โลโก้ต่างๆมาครบหมด ใครที่ชอบสำหรับโฉมหน้าหล่อนะคะโฉมหน้าหล่อรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนเป็นรถที่ขายดีมากๆถ้าเป็น Revo นะคะตอนนี้โฉมหน้าหล่อขายดีมาก มาไวไปไวนะคะ นี่อันนี้รถเข้าใหม่ สภาพสวยๆเลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจสามารถมาดูรถจริงแล้วก็ทดลองขับได้เลยนะคะ มาไวไปไวแน่นอนสำหรับสเปคนี้นะคะแล้วก็สีขาวด้วยสีขายดี นี่อ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะในส่วนของรายละเอียดสำหรับเครื่องยนต์นะคะรถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูนะคะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ สองจุดสี่ ดีเซลเดิมๆโรงงานหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะคะนี่เลยสภาพรถถือว่าโอเคเลยนะคะสวยแล้วก็ใหม่มากๆเครื่องเดิมเครื่องแห้งไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะตามหัวน็อตเครื่องนะคะนี่เลยดูได้เลยนะคะน็อตเดิมไม่มีขยับนะคะ รอยมาร์กสีรอยแต้มสีจากโรงงานมาครบหมดนะคะคานหน้าตรงไม่มีคดงอนะคะนี่เลย สวยๆนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับ มีระบบ เอ บี เอส นะคะมาพร้อมเลย เครื่องนะคะน็อตเดิมไม่มีขยับนะคะฝากระโปรงนะคะน็อตไม่มีขยับเลยตาปั๊มโตต้ามาครบหมดนะคะ แผ่นกันความร้อนมาครบนะคะสติกเกอร์จากโรงงานมาครบนะคะ มีรอยเม็ดอาร์ตนะคะจากโรงงานมาครบหมดนะคะอันนี้คือเพจรถ เพจรถอยู่ครบนะคะสติกเกอร์มอกโรงงานมาครบหมดนะคะรถทุกคันต้องมีเพจรถนะคะสำคัญมากนะคะแล้วก็สติกเกอร์โรงงานนะคะเห็นชัดเจน รอยมาร์กสีจากโรงงานมาครบนะคะเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมาเทียบดูได้เลยเพราะว่ารถทุกคันเวลาเราตั้งขายนะคะก็จะมีในส่วนของการแนบสำเนารถไว้ที่รถนะคะเพื่อให้ลูกค้าได้ตรวจเช็คนะคะว่ารถคันนี้แหล่งที่มาจากไหนนะคะเลขเครื่องเลขถังตรงไหมนะคะพี่ๆสามารถมาดูรถจริงแล้วก็มาเช็คได้เลยนะคะ นี่สวยๆ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้สำหรับคันนี้นะคะจัดง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากอยู่ต่างจังหวัดก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ย้ำราคาอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว E Plus นะคะ รุ่นนี้ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด นะคะ มาในราคาเพียงแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กันได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจสำหรับรถคันนี้นะคะ ติดต่อหานุกได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ อยากดูรูปรถเพิ่มเติม rate ผ่อน rate การจัดไฟแนนซ์หรือเอกสารที่ต้องใช้ในการจัดไฟแนนซ์นะคะ พี่ๆแจ้งมาได้เลยออกง่ายได้ทุกอาชีพนะคะ ถ้าลูกค้าเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการ สอง ชั่วโมงอนุมัติได้เลย ถ้าลูกค้าเอาเอกสารมาครบแล้วลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ อนุมัติภายในวันรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ หรืออาชีพอื่นๆ ก็ใช้เวลาทำการประมาณ สาม วันทำการนะคะ ต่างจังหวัดก็วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจองรถคันนี้รับจองออนไลน์นะคะ แล้วก็มีรับเทิร์นรถด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่มีรถคันเก่านะคะ ที่อยากมาเทิร์นแลกเปลี่ยน สามารถเทิร์นแลกเปลี่ยนเป็นเงินดาวน์ของลูกค้าได้ด้วยนะคะ ก็ทักมาปรึกษาพูดคุยกันได้เลยนะคะ วันนี้นุกก็ขอฝากรถ Revo สวยๆคันนี้ไว้ด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจติดต่อมานะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ฝากนะคะ ใครที่ดูคลิปจนจบอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลามีรถสวยๆมาใหม่นะคะ นุกอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเลยนะคะ รถที่ร้าน ถ้ามีรถอัปเดตเข้ามานะคะ นุกจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ พี่ๆจะได้ไม่พลาดในส่วนการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นรถรุ่นไหนยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ